สวัสดีค่ะนี่นะคะ ก็จะมาให้กำลังใจนะคะสำหรับน้องๆ แล้วก็คนที่กำลังที่ ท้อกับการเรียนใช่ไหมก็ให้ดูใจเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะว่าใจมีความใฝ่ฝันมากกับจุดๆหนึ่งที่คิดว่าตัวเองจะต้องปีนป่ายโลดโผนไปให้ถึงคือจุดนี้ค่ะ เวลาที่ใจแสดงทุกครั้งนะคะใจก็จะเห็นคุณครูแล้วก็พวกแขกผู้ใหญ่ก็จะนั่งดูเราตรงนี้นะคะ มันทำให้แบบว่าเป็นแรงผลักดันมากกับการที่เราแสดงออกมา มันเป็นจุดที่แบบว่าคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องมาถึงจุดนั้นให้ได้อะซึ่งเก้าอี้ตัวนี้นะคะ เป็นเก้าอี้ที่แบบว่าใจอยากใฝ่ฝันนั่งมาก มันเป็นเก้าอี้ที่แบบคือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วอะต้องมาถึงจุดนี้ เพื่อที่จะดูเราลำเราแสดง แล้วก็ดูลูกศิษย์ของเราลำนะคะใจใฝ่ฝันมากที่อยากมาถึงจุดนี้ และแล้วใจก็มาถึงจุดนี้ค่ะ แอะแฮะ